สวัสดีเช้าวันอังคารครับ เช้าวันนี้ก็ยังมีฝนตกพรำๆอยู่ เช้านี้ตื่นมาก็จะออกกำลังกาย ถ้าฝนตกแบบนี้ก็จะออกกำลังกายในบ้านท่านผู้ชมครับ เดินบนลู่วิ่ง นะ ก็จะออกประมาณสัก 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง ก็อยู่ที่ สภาพร่างกายของเรา แต่ว่าออกทุกวันนะครับ ออกทุกวัน โดยเฉลี่ยเราออกทุกวัน เพื่อให้ร่างกายเราได้ขยับเขยื้อนนะ ข้อต่อต่างๆ มันได้ขยับเขยื้อน มันได้เคลื่อน มันได้ หมุน มันได้แกว่งเนาะ แล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อขาเรามัน จะได้แข็งแรง นะคนผู้สูงอายุที่อายุตั้งแต่ 50 อัพขึ้นไปนะท่านผู้ชมก็ต้องหมั่นออกกำลังกาย สร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงกล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขา ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ อายุมากขึ้นเนี่ยมันกล้ามเนื้อเราจะ ไม่ค่อยมีแรง หลายคนก็จะเจอปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้ออ่อนแรง แล้วก็ต้องไปโรงพยาบาลก็ต้องกายภาพบำบัด นะครับ อันนี้ก็มีเวลาก็ออกกำลังกายครับ ก็ ใครที่ทำไร่ทำสวนอยู่นะทุกวันก็จะไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าได้ออกกำลังกายได้เดินได้แบกได้ ทำนู่นทำนี่ตลอดทั้งวันได้เคลื่อนไหวทั้งวันก็จะดี แต่ใครที่ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายก็ต้องหมั่นออกกำลังกายนะครับ อย่างน้อยก็ อาทิตย์ละ 3 วันนะ ครั้งหนึ่งก็ประมาณสัก 30 นาทีเป็นอย่างน้อยจริงความจริงนะต้องประมาณ 1 ชั่วโมงนะเหงื่อมันถึงจะเริ่มออกแล้วก็เริ่มจะเผาผลาญ ออกกำลังกายก็เลือกเอาที่เหมาะสมกับตัวเรานะครับท่านผู้ชม ในอดีตไม่ต้องเอามานับในอดีตเคยเป็นนักกีฬาของโรงเรียนของมหาวิทยาลัยของอบตของอะไรก็แล้วแต่ ไม่ต้องเอามานับในอดีตนะเราเป็นสมัยเด็กหนุ่มเด็กน้อยเป็นสาวหนุ่มสาวน้อย ร่างกายแข็งแรงทำอะไรก็ได้ท่านผู้ชม แต่ว่ามันเฒ่ามันแก่มาในสมัยนี้แล้วก็ เอาเท่าที่เราทำได้ เอาที่เหมาะสมกับเรา อย่าไปหักโหมนะบางคนนี่ไปเล่นนู่นเวท ไปออกกำลังกายยกน้ำหนัก weight training โอ้ยไปเสริมกล้ามอันนั้นมันหนักเกินไป ก็ออกกำลังกายก็เลือกเอาอย่าหักโหม แล้วก็อย่าออกกำลังกายเกินกำลังตัวเอง มีพี่ๆผมหลายคนนะไปออกกำลังกายปั่นจักรยานเนี่ยกลางวันร้อนๆไปปั่นจักรยานกัน นะปั่นตอนเช้าไม่ค่อยได้เหงื่อปั่นตอนเย็นไม่ค่อยได้เหงื่ออยากจะได้เหงื่อเยอะๆก็ให้ปั่นตอน สายๆร้อนๆ 10 โมง 11 โมงเนี่ยประมาณนี้สุดท้ายก็ปรากฏว่านั่นน่ะหัวใจหยุดเต้น หัวใจหยุดเต้นฉับพลัน เนาะ น็อกนะครับน็อกเรียบร้อย ก็ออกกำลังกายเกินกำลังเกินอายุตัวเอง นะเอาพอเหมาะพอดีท่านผู้ชมครับ ผมก็ วันไหนถ้าฝนไม่ตกก็จะออกเนี้ยออกข้างนอกเอาเบาบริหารร่างกาย นะกลางวันถ้าเราทำงานในสวนในบ้านเราทำนู่นทำนี่มันก็ได้เหงื่อไปด้วยตัดหญ้า นะถางนู่นถางนี่มันก็ได้เหงื่อ แต่ว่าการออกกำลังกายก็ทำอยู่ทำทุกวันแบบนี้แล้ว ทำทุกวันเพื่อให้ร่างกายกล้ามเนื้อขาเราได้ดีขึ้น กล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อแขน ข้อต่อกระดูกต่างมาได้ดีขึ้น อายุมันเยอะขึ้นก็ ค่อยๆบริหารร่างกายเอาที่เราทำได้ ก็อย่าหักโหมนะครับ เช้านี้ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม บรรยากาศยางิก็ยังตกอยู่ นะแต่ว่าก็ตกไม่มากก็พอซึมๆ พอตกแบบทั่วๆแบบเขาเรียกว่าปลอยๆเนาะ นะภาษา ที่อื่นอาจจะเรียกว่าตกรินๆหรือตกปลอยๆ นะบ้านผมเรียกตกซิๆนะตกซิๆตกแบบสบายๆตกแบบขี้เกียจไปทำงานนะท่านผู้ชมอยากห่มผ้าคลุมโปงอย่างเดียว พบกันใหม่ใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ